สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้แอดมากับข่าวคราวของน้องๆเบมอนค่ะมาดูกันว่าตอนนี้เด็กๆของพวกเราแต่ละคนกำลังทำอะไรกันเริ่มจากสาวไทยก่อนนะคะเมื่อวานนี้แอดมินบ้านภริตาไทยแลนด์บ้าน base ใหญ่ที่ไทยของน้องภริตาได้เจอน้องภริตาด้วยตัวเองบนเครื่องบินค่ะโดยแอดมินได้โพสต์ Twitter X บอกว่าแอดบังเอิญเจอน้องแพรบนเครื่องค่ะน้องบินไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวตัวจริงน้องหุ่นดีมากตัวสูงผิวดีหน้าเล็กมากๆและเสียงพูดน้องก็น่ารักมากๆเลยค่ะแทบทำงานต่อไม่ได้ใช้แต้มบุญหมดแล้วค่ะโอ้ย <laughs> ทำไมฉันไม่ไปอยู่ตรงนั้นบ้างถ้าเป็นฉันคงมือไม้สั่นไปหมดแล้วก็ดันบังเอิญได้เจอศิลปินที่รักมากๆสักขนาดนี้แบบใกล้ๆสักขนาดนั้นแถมบนเครื่องบินลำเดียวกันไปเอกโอ้ยแล้วดูงานผิวของน้องปริสิกาทั้งขาวทั้งเนียนสวยใสอย่างกระทุ่งดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิแต่งหน้าแบบ make up no make up น่ารักเป็นธรรมชาติไร้ที่ติแต่งตัวก็ง่ายๆไม่มีส่วนผสมอะไรมากมายแต่กลายเป็นว่าน้องภริตาทั้งสวยทั้งน่ารักได้ในคนคนเดียวซึ่งภายหลังทราบว่าแอดมินเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินนี้เองค่ะหูยอย่างเลิศและน้องภริตาก็จำพี่แอดมินคนนี้ได้ด้วยเพราะน้องเคยเห็นรูปพี่แอดมินคนนี้จากเพื่อนของน้องที่ส่งมาให้ดูในช่วงจัดงานวันเกิดของน้องแพรค่ะและใช่ค่ะน้องน้อยภริตายังไม่มีทีท่าว่าจะกลับเกาหลีง่ายๆค่ะเพราะตอนนี้น้องเที่ยวฉ่ำอยู่ที่เชียงรายค่ะขอฮือม่วนๆนักๆนะเจ้า สำหรับชิกิต้านานก็มีคนเจอเจ้าชิกิที่ห้างค่ะน้องไปกับคุณพ่อและพี่ชายของน้องด้วยแล้วในคลิปตอนไปกินข้าวที่ร้านอาหารเจ้าชิกิต้าทำท่าอาปากค้างกว้างรอให้พี่คอปเปอร์ป้อนคุณพ่อก็ถ่ายวิดีโอพร้อมพี่เปอร์ก็ป้อนน้องแบบเขินๆเจ้าชิกิก็เขินจนคนทางนี้ที่ดูอยู่ก็เขินไปด้วยเลยค่ะงุยมันน่ารักมากส่วนคุณพ่อเอาหรอขำกล้องสั่นไปเลยค่ะความเอ็นดูลูกๆของคุณพ่อนี้ความนานๆทีที่ลูกสาวจะได้กลับมาอยู่กับคุณพ่องุยน่ารักกันทั้งบ้านเล ย นอกจากนี้มีคนเจอเจ้าชิกิไปไหว้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือย่าโม อนุสาวรีย์ศูนย์รวมจิตใจของชาวนครราชสีมา และชาวไทยทั้งประเทศ จากภาพจะเห็นแค่ด้านหลังของน้องเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ต้องบอกก็รู้ได้ทันทีว่าเจ้าชิกิต้าคือคนไหน คนที่ใส่เสื้อยืด เอ ดี แอล วี สีดำกับผมสีทองที่เด่นไม่ซ้ำใคร นั่งอยู่ข้างๆกับพี่คอปเปอร์ และคนถัดไปก็คือพี่พีมแห่งวงบัสนั่นเองค่ะ หูยแบบนี้แปลว่าเพลง Stuck in the Middle ที่จะปล่อยออกมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มันจะต้องปังระเบิดแน่ๆ เพราะชิกิต้าได้ไปไหว้ขอพรจากท้าวย่าโมแล้ว ขอให้พรนั้นจงเป็นจริง ขอให้ยิ่งใหญ่ปังๆกันทั้งวงไปเลย Baby Monster ส่วนรามีก็มีภาพที่ไปเที่ยวฟิลิปปินส์ออกมาอีกรัวๆเลยค่ะ รามีที่ไม่ลีลากระโดดจ้ำลงมาในทะเลน้ำใส แถมได้ดำน้ำดูปะการังอีกด้วย รามีนี่ต้องสาย adventure ผจญภัยท้าทายนี้รามีอย่างชอบ เก่งจังเลยอะหนุนลูก สนุกให้เต็มที่เลยนะคะ และดูแลความปลอดภัยด้วย อย่าซนจนได้แผลนะ พวกเราเป็นห่วงค่ะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ รามี ส่วน ASA ก็ไปโผล่ใน ไอ จี Story ของพี่สาวอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้ ASA มากับซาลาเปา เจ้าหนอนเปามีโบผูกคอด้วย สวยตั้งแต่มือยันเล็บกันเลยทีเดียว เจ้า ASA กำลังบีหน้าซาลาเปา แต่พวกเราก็ยังไม่เห็นอยู่ดีว่าน้องเปาไส้อะไร เอ๊ะ หรือว่ามันไม่ใช่เปา มันโถน้องหมาแลบลิ้นแน่เลย แต่ใดๆก็คือน่ารักทั้งเปาทั้งมือ ASA เลยค่ะ ส่วนพี่ RUKA ก็ยังไม่มีการอัปเดตใดๆออกมาเลยนะคะคิดถึงจังเลยพี่ RUKA เป็นห่วงมากๆด้วย แอดก็หวังว่าพี่ RUKA จะได้พักผ่อนกับครอบครัวอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะคะ และในวันนี้คือวันที่น้องแสงเหนือ RORA ของพวกเราสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมต้นแล้วค่ะ เจ้าเด็กน้อย RORA เก่งมากๆจริงๆ เรียนจบมต้นจนได้ ทั้งๆที่ต้องฝึกซ้อมที่ YG อย่างหนัก เดินทางไปกลับตั้งสองชั่วโมง เรียนไปด้วยฝึกซ้อมไปด้วยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แอดภูมิใจและประทับใจในความขยันอดทนของน้อง RORA มากๆ ความพยายามตั้งใจนี้จะต้องส่งผลให้น้องแสงเหนือคนเก่งของพวกเรา ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่นอน Happy Graduation Day RORA ส่วน AHYEON นั้นก็มีแฟนคลับออกมาแชร์ว่าได้เจอน้องเมื่อต้นเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาด้วยค่ะ บอกว่าเห็นน้องมาเดินซื้อของในห้าง โดยแฟนคลับคนนี้เธอเป็นพนักงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเกาหลีนะคะ เธอบอกว่า เห็นสาวสวยสดใสคนหนึ่งเดินเข้าร้านมากับสตาฟโดยแต่งตัวน่ารักเหมือนแฟชั่นสนามบินของไอดอลทั่วไป ฉันจำได้ว่าเป็น AHYEON ในใจฉันตื่นเต้นมากแต่เก็บอาการไว้ และ AHYEON ก็เอาน้ำหอมมาคิดที่แคชเชียร์ ฉันเลยบอกว่าเป็นแฟนคลับและขอลายเซ็นเธอด้วย และฉันคิดว่า AHYEON จะเดบิวต์ในครั้งนี้ด้วยแน่นอน เพราะศักยภาพของสมาชิกแต่ละคนเจ๋งจริงๆ อย่างไรก็ตาม ฉันหวังว่า AHYEON จังจะสุขภาพแข็งแรงอีกครั้ง และกลับมาร่วมงานกับเบมอนอีกครั้งค่ะ นี่เป็นการพบเจอ AHYEON ตอนเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ ซึ่งยังไม่มีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของน้อง AHYEON ไม่ว่าตอนนี้ AHYEON จะทำอะไรอยู่ แอดก็หวังว่าหนูจะมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีที่แข็งแรงนะคะ AHYEON fighting และนี่เป็นเรื่องราวอัปเดตของน้องๆเบมอนที่แอดรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปนี้นะคะ คิดเห็นอย่างไรเม้นมา ความสวยน่ารักกับเมคอัพเบาๆในวันสบายๆของภริตา ความเขินของชิกิต้ากับพี่ชายที่ป้อนข้าวกัน ความสนุกในวันสุดผจญภัยของรามี ความคิดถึงที่มีต่อ RUKA ASA และ AHYEON และสุดท้ายเม้นมาอวยพร RORA กับความสำเร็จเสร็จการศึกษาในวันนี้ กระหน่ำเม้นมายินดีกับเจ้ามอนสเตอร์กันเยอะๆได้เลยใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรับเพื่อนๆในเจ้า Baby Monster World มากมาย ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจและการ support ที่มีให้กัน แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขกันมากค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย